เรามาดูนะครับว่าแพ็กเกจในการเริ่มต้นทำธุรกิจไอยราเพเน็ตของเรานะครับมีอะไรบ้างแพ็กเกจที่หนึ่งนะครับเราเรียกว่า basic ครับซื้อสินค้านะครับสะสมนะครับในชื่อตัวเองนะครับ หนึ่งพัน คะแนนจะเป็นสินค้าอะไรก็ได้นะครับทุกท่านสามารถที่จะนะครับเลือกเอาตามความใจชอบเลยนะครับหรือเอาตามที่สินค้าที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับแค่ หนึ่งพัน คะแนนนะครับท่านก็สามารถทำธุรกิจกับไอยราเพลเน็ตได้แล้วนะครับแบบที่สองนะครับเราเรียกว่า Supreme ครับซึ่งท่านสามารถที่จะซื้อ สองพันห้าร้อย คะแนนนี้นะครับในครั้งเดียวกันหรือซื้อสะสมนะครับจากการเป็น basic มาก่อนก็ได้นะครับอันที่สามนะครับเราเรียกว่าจัมโบ้ครับนะครับซื้อจนครบ ห้าพัน คะแนนเราเรียกว่านักธุรกิจนะครับที่มีแพ็กเกจแบบจัมโบ้นะครับแบบสุดท้ายนะครับก็คือเป็นแบบที่ดีที่สุดเราเรียกว่า Exclusive นะครับแบบ Exclusive นะครับซื้อสินค้าสะสมจนครบ เจ็ดพัน คะแนนนะครับก็จะสามารถเป็นแพ็กเกจดำเนินธุรกิจนะครับที่ดีที่สุดกับไอยราเพลเน็ตได้แล้วนะครับหนึ่งคะแนนนะครับหรือ พี วี ของเรานะครับก็อยู่ที่ ห้าจุดห้า บาท หก บาทนะครับเจ็ด บาท แปด บาทก็แล้วแต่ว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนะครับก็อยู่ที่ต้นทุนของผลิตภัณฑ์นะครับท่านสามารถดูได้จากใบสั่งซื้อของไอยรานะครับ รายได้ข้อแรกนะครับที่เกิดขึ้นนะครับผมเรียกว่ารายได้จากการขายปลีกนะครับซึ่งเกิดจากการที่เราแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับให้กับลูกค้านะครับถ้าท่านชอบงานขายนะครับรายได้ตรงนี้นะครับก็มากพอสมควรเลยทีเดียวเช่นนะครับเอมูร่านะครับเซซามินของเรานะครับท่านซื้อมาในราคาสมาชิกนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทท่านสามารถขายได้ในราคาข้างกล่องนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีกำไร สี่ร้อย บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งท่านเองนะครับท่านจะสามารถทำกำไรขายปลีกตรงนี้ก็ได้หรือถ้าใครไม่ชอบการขายนะครับท่านก็มองข้ามข้อนี้ไปเลยนะครับแผนธุรกิจไอยราเพลเน็ตนะครับถ้าท่านไม่ขายปลีกนะครับท่านจะเริ่มต้นจากการที่เราเองนะครับแนะนำเพื่อนเข้ามาครับซ้ายสักคนขวาสักคนนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเพื่อนแต่ละคนนะครับซื้อสินค้าไม่เท่ากันนะครับบางคนซื้อพันคะแนนบางคนซื้อ สองพันห้าร้อย คะแนนบางคนซื้อขวดเดียวครับสองร้อยคะแนนก็มีจากตัวอย่างนะครับเราแนะนำเพื่อนมาสองคนครับคุณ เอ หนึ่ง กับคุณ บี หนึ่ง นะครับคุณ เอ หนึ่ง ซื้อพันคะแนนคุณ บี หนึ่ง ซื้อพันคะแนนนะครับเราสามารถรับรายได้ที่เราเรียกว่า Fast Start นะครับหรือค่าแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับตามแพ็กเกจที่เราสั่งซื้อมานะครับถ้าเราเป็น basic เราก็รับหนึ่งชั้นถ้าเราเป็น Exclusive เรารับได้ถึงห้าชั้นเลยทีเดียวนะครับเช่นในตัวอย่างนี้นะครับเพื่อนเราซื้อสินค้า หนึ่งพัน คะแนนนะครับสองคนก็คือ สองพัน คะแนนนะครับรับรายได้ Fast Start นะครับชั้นลูกนะครับก็คือชั้นแรกของเราเนี่ยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของ สองพัน คะแนนก็คือ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับและจากการที่นะครับเพื่อนเราครับคุณ เอ หนึ่ง และคุณ บี หนึ่ง นะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ดีมากๆแล้วเข้ามาศึกษาเรียนรู้ทำธุรกิจไอยราสามารถขยายเครือข่ายออกไปได้นะครับเขาจะยังสามารถที่จะมีรายได้นะครับเกิดขึ้นเหมือนเราด้วยนะครับจากการที่เขาขยายงานแล้วเราก็ไปช่วยเขาตรงนี้นะครับทั้งสองทีมจะเกิดคะแนนเกิดขึ้นครับทุกท่านครับถ้าคะแนนฝั่งคุณ เอ หนึ่ง เกิดขึ้น สองแสน คะแนนเราเรียกว่าทีมแข็งนะครับทีมจากคุณ บี หนึ่ง นะครับนะมีคะแนนเกิดขึ้นน้อยกว่านะครับนะครับก็อาจจะเรียกว่าทีมอ่อนนะครับซึ่งจากตัวอย่างนะครับทีมแข็งเกิดขึ้น สองแสน คะแนนทีมอ่อนเกิดขึ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนนะครับไอยรายังมอบคอมมิชชั่นจากการบริหารทีมให้พวกเราอีกนะครับจากขาแข็งนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ขาอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราเรียกรายได้ที่เราเรียกว่า ที เอ็ม บี หรือนะครับรายได้จากการบริหารทีมนั่นเองนะครับจากกรณีนี้นะครับที่เราเห็นตัวอย่างอยู่นะครับมีทีมอ่อนมา หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนนะครับเราก็คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับเรียกว่าได้เงินมาทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับตรงจุดนี้จะรับรายได้เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของเรานะครับจากตั้งแต่ไม่กี่พันบาทนะครับต่อรอบจนไปถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อรอบนะครับในสำหรับคนที่เป็นแพ็กเกจ Exclusive นะครับหรือสามารถรับรายได้ไปถึงเดือนละหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับนะครับทีมงานของเราครับคุณ เอ หนึ่ง คุณ บี หนึ่ง นะครับหรือใครก็แล้วแต่ที่เราแนะนำลงไปนะครับมีรายได้นะครับจากการบริหารทีมเกิดขึ้นนะครับและเราเองนะครับมีตำแหน่งนะครับทางธุรกิจแล้วเป็น Bronze Star Silver Star เป็น Gold Star ขึ้นไปนะครับทุกท่านครับท่านยังสามารถรับรายได้นะครับจากขาแข็งนะครับของลูกตรงเราได้อีกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ถึงสามชั้นด้วยกันนะครับตามตำแหน่งตรงจุดนี้นะครับจาก ตัวอย่างตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าน้อง เอ หนึ่ง นะครับรับรายได้นะครับขาแข็งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเราก็รับรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยเช่นกันนะครับนี่เป็นภาพรวมของแผนคร่าวๆของไอยราเพเน็ตนะครับยังมีรายได้จากจุดอื่นๆอีกนะครับ Team Maker Bonus หรือเราเรียกว่ารายได้จากการสร้างทีมใหม่นะครับรายได้จากการสร้างทีมใหม่หรือเราเรียกว่า Team Maker ตรงนี้นะครับเกิดจากการที่เราไปแนะนำเพื่อนมาหนึ่งคนนะครับหรือเราเรียกว่าลูกตรงนะครับลูกตรงคนนี้ครับนะครับเราไปช่วยให้เขามีรายได้จาก Fast Start ขึ้นมานะครับเขาแนะนำเพื่อนมาครับซ้ายคนหนึ่งขวาคนหนึ่งนะครับแนะนำ Basic Supreme หรืออะไรก็ได้แล้วแต่จากตัวอย่างนะครับผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างที่ Basic แล้วกันครับเพื่อนเรานะครับเราไปช่วยเพื่อนกันคุยนะครับ เราไปช่วยเพื่อนนะครับให้นะครับสามารถแนะนำนะครับ เอ หนึ่ง ขึ้นมา บี หนึ่ง ขึ้นมาของเพื่อนขึ้นมาได้นะครับเพื่อนแนะนำไปได้อยู่ที่ สองพัน คะแนนนะครับค่าแนะนำอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองพัน คะแนนคือ หนึ่งพัน บาทครับเราจะรับรายได้จาก Team Maker หนึ่งพัน บาทด้วยเช่นกันนะครับฟังให้ดีนะครับเพื่อนเรารับ หนึ่งพัน บาทเรารับ หนึ่งพัน ด้วยนะครับเพื่อนเรารับรายได้จากการ แนะนำผลิตภัณฑ์เรารับรายได้จาก Team Maker เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปช่วยเพื่อนนะครับให้ แนะนำคนเข้ามาได้ถึงสิบคู่ด้วยกันนะครับแทนที่เขาจะได้เงิน หนึ่งพัน บาทจะได้เป็น หนึ่งหมื่น บาทเราก็รับรายได้จาก Team Maker หนึ่งหมื่น บาทด้วยเช่นกันนะครับที่ไปแนะนำมาใหม่นั้นนะครับจาก หนึ่งพัน คะแนนนะครับที่เป็น basic เราไปช่วยคุยจนกระทั่งนะครับเขาใช้สินค้าดีขึ้นนะครับทุกอย่างดีขึ้นได้เกิดการเรียนรู้นะครับทุกท่านครับ หนึ่งพัน คะแนนนะครับซื้อเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย ครับกลายเป็น Supreme ขึ้นมาลูกตรงของเรานะครับรับรายได้นะครับก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ นะเราก็รับรายได้เพิ่มจาก Team Maker อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับถ้าไปสปอนเซอร์ใหม่นะครับได้รายได้ขึ้นนะครับ ถ้าเราไปติดตามเขามีการอัปเกรดแพ็กเกจเราก็รับรายได้เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันทั้งลูกตรงและเราครับทุกท่านครับช่วยกันก็มีรายได้ทั้งคู่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทั้งหมดนี้ต้องทำให้เกิดขึ้นภายในหกสิบวันครับทุกท่านครับนะเพราะฉะนั้นท่านชวนเพื่อนมาแล้วนะครับในหกสิบวันทำงานด้วยกันไปเลยครับท่านมีเวลานาทีทองตรงจุดนี้นะครับหกสิบวันกับลูกตรงคนใหม่ของท่านนะครับแต่ถ้าผลงานแบบนี้นะครับเกิดขึ้นในสามสิบวันนะครับแล้วสามสิบวันนั้นครับทุกท่านครับเขาไม่ได้เกิดจากการ อัปเกรดแต่นะครับลูกตรงที่เราไปแนะนำด้วยกันมานะครับเขาไม่ได้เกิดจากการอัปเกรดนะครับเขาซื้อในบิลเดียวกันเลยครับเป็น Supreme บิลเดียวกันเลยนะครับในสามสิบวันแรกแทนที่เราจะได้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับแล้วได้ทีละพัน พันห้าอย่างเงี้ยครับไอยราเมเนตจ่ายเรานะครับค่า Team Maker ถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เข้ามาช่วยให้เรานะครับมีรายได้ที่เร็วขึ้นมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าวันนี้นะครับเราทำให้ทีมงานสำเร็จเราก็สำเร็จแล้วครับนะฮะไม่จำกัดจำนวนด้วยนะครับว่าท่านและทีมงานนะครับไปไปแนะนำกันได้มากเท่าไหร่นะครับยิ่งมากนะครับท่านก็ยิ่งมีรายได้มากนั่นเองโอเครายได้ข้อถัดมาเราเรียกว่า one time bonus นะครับเป็นรายได้ที่เกิดจากการพัฒนาเครือข่ายรับครั้งเดียวนะครับตั้งแต่วันที่เราขึ้นตำแหน่งครั้งแรกนะครับการขึ้นตำแหน่งครั้งแรกของตั้งแต่ตำแหน่ง Platinum Star ขึ้นไปนะครับรับโบนัสตรงนี้ ห้าพัน บาทนะครับคนที่เป็น Pearl Star ครั้งแรกนะครับรับ หนึ่งหมื่น บาทและคนที่เป็น Sapphire Star ครั้งแรกนะครับรับอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับเป็นรายได้รับครั้งเดียวนะครับและคนที่เป็นตำแหน่ง Double Diamond Star นะครับรับอยู่ที่หนึ่งล้านบาท Triple Diamond Star นะครับรับอยู่ที่สามล้านบาท Crown Diamond Star รับอยู่ที่ห้าล้านบาทนะครับก็เป็นโบนัสนะครับที่เราสร้างคนขึ้นมานะครับทุกท่านครับนะครับผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าท่านเองนะครับพัฒนาตัวเองจนกระทั่งท่านเป็น Platinum Star Platinum Star นะครับขึ้นมาได้ยังไงครับ Platinum Star เป็นคนที่ทำคะแนนนะครับขึ้นมาจากทางฝั่งขาอ่อนนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนต่อเดือนครับ Platinum Star นะครับก็จะมีโบนัสอย่างที่ผมนะครับได้เรียนไปแล้วนะครับคนที่เป็น Pearl Star นะครับ สามแสน คะแนนต่อเดือน Sapphire Star หกแสน คะแนนต่อเดือนครับนะครับนั้นท่านสามารถรักษาคุณสมบัติแบบนี้ได้นะครับท่านจะสามารถรับรายได้นะครับ booster นะครับเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนถัดไปนะครับตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ยังมีกองทุนบ้านรถยนต์นะครับให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นตำแหน่ง Blue Star ขึ้นไปนะครับ Blue Star รับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ Emerald Star นะครับอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อเดือนและ Diamond Star อยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อเดือนครับผมสรุปง่ายๆตรงนี้ครับว่าจุดเด่นของแผนธุรกิจไอยราแพลเน็ตนะครับหนึ่งสะสมคะแนนได้ สะสมแพ็กเกจในการดำเนินธุรกิจได้ทำให้พวกเรานะครับไม่อึดอัดในการดำเนินธุรกิจกับไอยราเพเน็ตนะครับสองครับแพ็กเกจขึ้นแล้วนะครับไม่มีตกครับไม่ว่าท่านจะทำต่อเนื่องหรือไม่ทำต่อเนื่องนะครับหายไปสามเดือนหายไปห้าเดือนนะครับกลับมานะครับแพ็กเกจนี้นะครับก็ยังอยู่ให้ท่านดำเนินธุรกิจได้นะครับข้อที่สามครับไม่รักษายอดก็สามารถรับผลประโยชน์ได้ตรงจุดนี้นะครับก็สูงสุดนะครับอยู่ที่ fast start ไม่ต้องรักษายอดครับทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะครับ ที เอ็ม บี นะครับยังสามารถรับได้สูงสุดเดือนละ สามหมื่น บาทด้วยนะครับข้อที่สี่ครับสายงานเติบโตทีมเดียวก็มีรายได้ได้บางคนกังวลครับโอ้ยพี่ทีมงานยังไม่โตเลยทั้งสองข้างพี่ก็ไม่มีรายได้สิที่ไอยราเพเน็ตนะครับสายงานโตข้างเดียวก็มีรายได้ครับนะ ข้อที่ห้าไม่เน้นการระดมทุนครับหนึ่งรหัสเท่านั้นครับไอยราเพเน็ตนะครับหนึ่งคนหนึ่งรหัสสามารถรับเป็นล้านบาทได้นะครับสะสมได้เงื่อนไขชัดเจนเพราะฉะนั้นนะครับท่านไม่ต้องกังวลเลยครับว่าท่านจะต้องลงทุนแล้วลงทุนอีกลงทุนซ้ำซากนะครับเพราะฉะนั้นที่ไอยราเพเน็ตนะครับลงทุนครั้งเดียวแล้วจบนะครับผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่าความสำเร็จที่ไอยราเพเน็ตนะครับก็เป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนนะครับองค์ประกอบเหล่านี้นะครับทำให้พวกเราสามารถมีชีวิตในฝันได้ นะครับองค์ประกอบเหล่านี้สามารถทำให้พวกเรามีชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นะครับรวมทั้งเราและคนรอบข้างด้วยนะครับคนที่เราส่งมอบนะครับความสำเร็จแบบนี้ไปนะครับปัจจุบันสามปีนะครับมีมนุษย์เงินล้านเกิดขึ้นถึงสามสิบหกรหัสแล้วนะครับสิ่งที่น่าสนใจคือเกินครึ่งของบุคคลเหล่านี้ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนไม่เคยประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายไหนมาก่อนเลยครับทุกท่านครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านเองนะครับไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนนะครับไม่เคยประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมาก่อนไอยราเพเน็ตนะครับพร้อมที่จะทำให้ท่านนะครับสามารถที่จะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นมาได้นะครับ
เราคือผู้กล้ามุ่งหน้าไปฝ่าฟัน ไปตามฝันที่มันอยู่ไม่ไกลกล้าคิดสำเร็จเรื่องอะไรก็ง่าย